เอาว่ะวันนี้เรามา ทำสวนทำไร่อีกแล้ว จากคราวที่แล้วที่เรายังเป็นสวนเล็กๆรอบนี้เราสวนเราใหญ่โตว่ะ แต่ตอนนี้สวนเรารกมากเลยเดี๋ยวเราต้อง ต้องปลูกใหม่ละ มันดูรกๆไงไม่รู้เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาดเอี่ยมอ่องก่อนตอนนี้มันอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด คราวที่แล้วนี่ เนี่ยข้างหลังเนี่ยเอาแคคตัสมาปลูกซะจนแบบกลายเป็นดงป่าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องย้ายแคคตัสละ นี่เข้าไปปีนนี่จะไปเก็บผลผลิตนี่ ตัวติดข้างในนี่ออกไม่ได้เลยนะเนี่ยดูดิ มันเป็นดงแคคตัสไปเลยอะเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในซอกนี่ออกไม่ได้อะ ชอบ Steel Ball Run ไออันนั้นผมว่ามันดูแบบรั่วๆยังไงไม่รู้อะ แต่ผมดูไม่จบนะไอ้ภาค Steel Ball Run น่ะผมชอบภาคไอ้นี่ที่สุดละ ภาคของไอ้ดีโออ่ะอันนั้นอะสนุกสุดละ ไอ้ภาคที่ไอ้ที่มันมี Stand the World อ่ะ อันนั้นนะเออเจ๋งสุด เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ไอ้ดงนี้ก่อนนะ ตรงนี้มันอะไรก็ไม่รู้อะแบบโอ้โห ปลูกอัดแน่นซะจนกลายเป็นดงแบบ ยากเย็นเก็บยากด้วยนะดูดิ แล้วผลมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย เป็นน้ำแข็งแล้วก็ควันขึ้นแล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดการถางทิ้งแล้วไอ้ตรงนี้ไม่ไหวว่ะ เยอะเกิน โอ้ยดูดิ เก็บรอบหนึ่งมันได้ได้ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเก็บรอบนึงได้เก้าหมื่นเลยเหรอมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะ ยังไม่หายเป็นไข้ใช่ไหมครับ หายไข้แล้วแต่มันเป็นโควิดครับโควิดมันก็จะไออย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งอะประมาณครึ่งเดือนได้มั้ง เดี๋ยวเราย้ายต้นไอ้นี้ก่อนดีกว่า โอ้ยเก็บไม่ไหวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ย้ายต้นไม้ก่อนดีกว่าวะไม่ไหวว่ะ อะไรนะภาพต้นไม้ ไต่ติดน้ำแข็งราคาขึ้นเหรอเฮ้ยนี่ไง ติดก้อนเบลเลอร์เลยเนี่ย ต้นอะไรวะเนี่ย เออเนี่ยดูดิเก็บก่อน ผลอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ตอนนี้กลายเป็นดงป่าไปแล้วเดี๋ยวต้อง จัดระเบียบใหม่ ไอ้ที่ขุดมันอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวหาที่ขุดก่อน ที่ขุดอยู่ไหนวะ อันไหนที่ขุด อันนี้ใช่ไหมเอออาจจะใช่เออนี่ไง เดี๋ยวนะเราต้องย้ายเอาแคคตัสไปก่อนไหม เอาแคคตัสมาอยู่ริมๆดีกว่าไหมเออ แคคตัสมันแบบโอ้โหโคตรโคตรจะรกอ่ะ เดี๋ยวย้ายแคคตัสมาก่อน เออเอาแคคตัสมาอยู่ริมๆแล้วกัน เออ ตรงนี้เอาเป็นรั้วแคคตัส เออ รั้วแคคตัส อันนี้แคคตัสต้นเล็กว่ะ ต้นเล็กมันเอาไปรวมกับต้นใหญ่ได้ไหม รวมล่าง เอาวางไม่ได้ เอาไม่ได้ว่ะ อ่า ผมต้องเว้นที่ไว้หน่อยหนึ่ง ชีวิตของแคคตัส เออ เป็นรั้วแคคตัสว่ะ ดีดีดี อันนี้แคคตัสต้นเล็ก เออ เนี่ย เราก็ทำเป็นรั้วแคคตัสว่ะ อะไรนะ สองร้อยสี่สิบห้าล้านกว่าบาทเลยเหรอพี่ อ๋อ ไม่ได้ดูผิด ยี่สิบสี่จุดห้าครับ พอดีไปไอ้นี่ถาง ถางต้นนี้นั่นไปขาย ถางต้นต้นไผ่ กอไผ่ พอดีกอไผ่มันแช่แข็งไง เอาเฮ้ย แล้วรูนี้มันใส่ไม่ได้วะ โอ้ ดูดิ ไม่เป็นระเบียบเลย จริงมันต้องให้มันพอดีรูอ่ะ เนี่ย รูนี้มันต้องขยับว่ะ มันไม่เป็นแถวอ่ะ เอาแล้วทำไมมีสองต้นตรงนี้ด้วยวะ แคคตัส ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว กอกอแคคตัส เอาไม่ได้วะเฮ้ย เอาเออ เฮ้ย มันไม่เป็นระเบียบว่ะ ต้องเสียตังค่าทำสวนใหม่แน่เลยว่ะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ดงมันไม่สวยเลยว่ะ แคคตัส โอ้กลายเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้เนี่ย ไม่สวยเลยทีนี้ เออ ก็ยังดีวะ อย่างน้อยก็ดีกว่าเดิม ผมมีสองล้านอยู่เลย ทำไมอีก โดนเก็บเจาะ โอ้ แล้วจะไต่เก็บยังไงวะเนี่ย เออเออกระโดดเก็บได้นี่หว่า เออ ติดติด โอ้ แต่ไอ้ต้นนี้มันสูงอ่ะ เฮ้ย มันขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อ ไต่ขึ้นตรงนี้ดีกว่าวะ เออ เออ ไปดูแบบ ดีหน่อย ไอ้ต้นไอ้เนี่ย โอ้โห ต้นอะไรเนี่ย ต้นมะพร้าวใช่ไหม ดูผลมันยังกับลูกระเบิด <laughs> ต้องไต่ขึ้นมาเก็บอ่ะ ไอ้คราวที่แล้วปลูกมาไม่ได้วางแผนดีๆ โอ้โห กว่าจะไต่เก็บได้โคตรยาก ต้องต้องปีนไต่เก็บว่ะชีวิต อยู่ยากแท้วะเฮ้ย เป็นชาวสวนนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตกโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไอ้ต้นนู้นมันด้วยดีกว่ามันจะได้ อยู่กันเป็นพวกเดียวกัน นี่เลยนี่เลยอันนี้ต้นเล็กเออ ต้นเล็กท่าทางจะเก็บง่ายว่ะ เออสวยงามสวยงาม ต้นนี้มันยังไม่มีลูกเลยนี่นะ โอ้แต่ไอ้ต้นใหญ่ต้นนี้จะวางยังไงวะเนี่ย เออมันอยู่ดงดงเดียวกันนี่แหละ จะได้เก็บทีเดียวเลยโอ้โหต้นมันต้นเบลเลอร์เลย โอ้โหรากนี่ กินมายันถนน ไอ้ต้นเล็กนี่ ดูมันจะเก็บง่ายอยู่นะ เออเก็บง่ายว่ะต้นเล็กเนี่ย โอ้ โอ้ไต่ยากว่ะ ไงวะเนี่ยอ๋อนี่นี่ล็อกขึ้นตรงนี้ โอ้เต็มโอ้โห ดู YouTube Short พี่อยู่ดีไม่เห็นไลฟ์ออก นี้ เป็นวันประหลาดเฮ้ยโอ้โหห้าแสนเลยเหรอรวยเละว่ะ วันนี้เดี๋ยวจะลองไลฟ์มาราธอนดูว่าถ้าไลฟ์ตั้งแต่สี่โมงมันจะ ล้มหมอนนอนเสื่อตอนไหนเฮ้ยโหได้ผลมาด้วยแจ๋วไปเลย เออโหต้น โอ้ย ขึ้นยากว่ะต้นต้นเนี้ย ต้องไต่ขึ้นแบบโอ้ โอ้ขึ้นฝั่งนี้ดีกว่าว่ะ ลำบากลำบนมากเลยไอ้ต้นเนี้ยทำไงให้มันไต่ง่ายๆวะ หรือจริงๆแล้วเราเอาแคคตัสมาดีกว่า เอาเฮ้ย เมื่อกี้มันมีผลอะไรไม่รู้อะอยู่ข้างล่าง อย่าบอกนะว่าเก็บไม่ทัน ใช่ไหมเอ้ยเก็บไม่ทันแน่เลยเมื่อกี้เนี้ยเอ้ยลองโดดมาเก็บก่อน โอ้โหเมื่อกี้เก็บไม่ทัน ผลโคโคนัทใช่ไหม เดี๋ยว เก็บก่อนงงไปหมดละ อะไรเยอะแยะไปหมด พวกผลต่างๆมาเก็บไว้ก่อน ไหนวะผลโคโคนัทเมื่อกี้ นี่ไงโหเหลือสองเอง เงินพี่เยอะมาก อะไรนะเอกลีเจนดารี่พี่ลองไปซื้อดู มันมีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโหยังไม่ได้ไปดูเมล็ดพันธุ์เลยวะเมื่อกี้เห็นเมล็ดพันธุ์มันเปลี่ยน ช่วงนี้แบบมีอะไรให้ทำเยอะแยะมาก เพราะว่าต้องเคลียร์ไอ้ดงนี้ก่อน เออคิดออกแล้วเอาอันนี้มา ย้ายตรงนี้มาด้วยดีกว่า จะได้เอาไว้ปีน เอาเฮ้ยต้นไปไหนละ เอาไว้ตรงนี้จะได้เอาไว้ปีนได้ ดีไหม เออ เอาไว้ข้างๆจะได้ไว้ปีน เออนี่ไง เฮ้ยแม่งปีนยากกว่าเดิมอีกว่ะ ทำไมปีนยากกว่าเดิมอีกวะเนี่ย โอ้มันติดแง่งไงตัวนี้โถ่เอ้ยต้องขยับเหลี่ยมมาหน่อยนึง โอ้โห ขยับเหลี่ยมก่อนขยับเหลี่ยมติดแง่ง เอานะ มันจะได้ไม่ขวางทางใช่ไหม เออตรงนี้ อ่าตอนนี้เหลี่ยมน่าจะดีละ จะได้ปีนง่าย ปีนง่ายเก็บง่าย เออเออ อ่า เออค่อยดีหน่อย ก็ขึ้นยากอยู่ดีอ่ะเอานี่ไต่ฝั่งนี้ดีกว่า อ่าเออ นี่ไง เออคราวนี้เราจะได้ปีนง่ายๆไม่งั้นน่ะโหกว่าจะปีนขึ้นมาได้นี่โคตรลำบาก เอ้ยเดี๋ยวเอาต้นเล็กมาด้วย ต้นเล็กมา มาไว้ นี่มาจะได้ไว้เป็นทางขึ้นได้ เออ ปึ๊บ เออนี่ไง เอาชิบหาย ตก เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ค่อยดีว่ะ แต่ก็ยังดีกว่าเดิม ก็ขึ้นมาตรงนี้ได้ก็โอเคละ อ่าโอเคดงดงต้นมะพร้าวเรา ทำได้ดีทำได้ดี อะไรนะแมป Iron Assault หนึ่งเก้าสามหกเหรอเอ้ยเหมือนเคยเล่นแล้วนะน่าจะสนุกอยู่นะไอ้แมปเนี้ย เอาละต้นมะพร้าวเราเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไอ้ต้นเนี้ยโอ้โห โคตรเยอะ โคตรใหญ่ ต้นนี้เอาไว้ไว้ข้างหน้าไหม เออไว้ตรงนี้ เออจะได้เป็นหน้าเป็นตา เออนี่ไงเป็นหน้าเป็นตาให้กับสวนเรา <coughs> เฮ้ยทำไมมีสองต้นวะ เอ้ามันมีสองต้นเหรอ อ๋อเป็นสองต้นอยู่พุ่มเดียวกัน เนี่ย กลายเป็นป่าแล้ว เออนี่แหละ โอ้โหปุ้มเบลเลอร์เลยทีนี้ อ่ะเวลาเราจะไต่เก็บเราก็ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เออ เออนี่ไงเอาเอาตก เออเนี่ยเราก็ไต่ตรงนี้ได้ อุ้ยไอ้ต้นนี้มันไต่ยากว่ะ เวลาเก็บนี่เวลาเก็บนี่ต้องขึ้นจากต้นนี้ว่ะถ้าทางจะขึ้นง่ายกว่า นี่ขึ้นต้นนี้ โอ้มันขึ้นโคตรยากอ่ะเฮ้ย ขึ้นต้นนี้ เออ เออขึ้นต้นนี้ง่ายสุดละ แล้วก็เดินไล่เก็บเลยโอเค ตามแผน อันนี้คือต้นหลักของเราต้นใหญ่ เราก็กระโดดไปเก็บแคคตัสได้โอ้โหตกตกไอ้แคคตัสนี่แม่ง แคคตัสนี่ก็เก็บยากเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยหรือเราเอาแคคตัสไป ไปอยู่ฝั่งนู้นดีวะเนี่ยโอ้แคคตัสนี่โคตรแน่นเลย นะเปิดเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ใหม่ แล้วตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟ วี ไอ พี อยู่นะ อ่ะโอเค ว่าตอบโจทย์แล้วล่ะ